สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Deep Dive ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกผลการแข่งขัน MotoGP ที่สนาม RedBullRing ประเทศออสเตรียค่ะ เป็นสนามที่ 13 ของฤดูกาล แข่งกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง สนามนี้รู้กันดีทางตรงยาว แล้วก็เบรกหนักๆ วัดใจกันเลย
ครับผม สนามนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ แล้วก็ผลการแข่งขันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีครบทุกรสชาติเลยนะ
ใช่ค่ะ Deep Dive วันนี้เราเลยจะมากลั่นเอาเรื่องเข้มๆ ทั้งภารกิจปลดล็อกของมาร์คมาเกสที่รอมานาน
อืม เรื่องนั้นสำคัญมาก
แล้วก็มีโชคชะตาที่แบบพลิกผันสุดๆ ใน Moto2 แล้วก็มีดาวรุ่งแจ้งเกิดกันอีก
อืม ครับมันเป็นวันที่รวมเอาทั้งความมุ่งมั่น อาถรรพ์โชคชะตา แล้วก็เหมือนเป็นสัญญาณการเปลี่ยนยุคอะไรบางอย่างไว้ด้วยกันเลย
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่รุ่นเล็กสุดก่อนเลย Moto3
ได้เลยครับ
รุ่นนี้ที่ RedBullRing นี่คือสมรภูมิ Slipstream ของจริงเลยนะคะ กลุ่มนำใหญ่มาก ผลัดกันแซงตลอด
ใช่ครับ กลุ่มนำ6คันนี้สู้กันดุเดือดมาก พลาดนิดเดียวคือหลุดเลย แล้วคนที่วางแผนมาดีที่สุดเล่นจังหวะได้เป๊ะที่สุด ก็คืออังเคลพิเกลัสจากทีม MT Helmets
เขาทำได้ยังไงคะชนะไปได้
คือจังหวะรอบสุดท้ายครับ เขาใช้ slipstream เพื่อนร่วมทีมริวเซยามานากะ ได้แบบสมบูรณ์แบบเลย เสียบขึ้นนำโค้งสุดท้ายพอดีเป๊ะ คว้าชัยครั้งที่ 3 ของปีไป
โอ้โห สุดยอดเลย แล้วเพื่อนร่วมทีมยามานากะก็เข้าที่ 2 ด้วยเป็น double podium ให้ทีมเลยสิคะ
ครับผม ผลงานดีที่สุดในอาชีพของยามานากะด้วย เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทีม MT Helmets จริง
แต่สังเกตว่าทำไม KTM ดูเหนือกว่าชัดเจนจังเลยคะสนามนี้ top 10 นี่ KTM เกือบหมดเลย
ๆ อ๋อชัดเจนครับ 9 คันใน 10 อันดับแรกเป็น KTM มันบอกถึงความได้เปรียบเรื่องพละกำลังเครื่องยนต์ที่สำคัญมาก ๆ ในสนามนี้ ต้องชมไทโยฟูรุสโตะนะครับ ที่ขี่ Honda แล้วแทกมาที่ 6 ได้เนี่ยถือว่าเก่งมาก
แล้วในแง่คะแนนสะสมล่ะคะ ปิเกรัสขยับเข้าใกล้ผู้นำแค่ไหน
ก็ไล่จี้โคเซ่เรยูดาที่จบที่ 5 ใน race นี้เหลือ 71 แต้มครับ การลุ้นแชมป์ก็ยังถือว่าเปิดกว้างอยู่พอสมควร
โอเคค่ะ เข้มข้นทีเดียว ทีนี้ขยับมาที่รุ่นกลาง Moto2 โอ้โห อันนี้คือดราม่าของจริงเลย
ครับเรื่องนี้เหลือเชื่อมาก
คือมานูกอนซาเลสผู้นำคะแนนสะสมฟอร์มกำลังมาแรงสุดๆ ทำลายสถิติสนามไปแล้วด้วยซ้ำ แต่ต้องออกจาก race ไปแบบไม่น่าเชื่อ
มันช็อกจริง ๆ ครับ ตอนแรกก็นึกว่าล้มหรือรถมีปัญหา แต่สาเหตุคือก้อนหินครับ
ก้อนหินเหรอคะ
ใช่ครับ ก้อนหินเล็ก ๆ ก้อนเดียว กระเด็นไปเจาะหม้อน้ำจบเลย มันเป็นอะไรที่แบบโหดร้ายมากอะสะท้อนความไม่แน่นอนของกีฬานี้จริง
โหดร้ายจริง ๆ ค่ะ แต่ในขณะที่ผู้นำโชคร้าย คนที่กลับมาได้ก็มีเหมือนกัน
ๆ มีครับ คนที่กลับมาได้แบบสวยงามเลยคือดิโอโก โมเรราจาก Italtrans คือเขาก่อนหน้านี้ DNF มา 2 สนามติดเลยนะ แต่ race นี้กลับมาขี่ได้เด็ดขาดมาก คว้าชัยชนะไปเลย เป็นการ comeback ที่สำคัญจริง
แล้วก็มีดาวรุ่งที่น่าจับตาด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับแดเนียล โอการาโด rookie ที่ขึ้นโพเดียม Moto2 ครั้งแรกได้สำเร็จ จบอันดับ 2 ฟอร์มดีวันดีคืนเลยคนนี้
แล้วสถานการณ์ลุ้นแชมป์โลก Moto2 ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ หลังดราม่าก้อนหินเนี่ย
เปลี่ยนไปเยอะเลยครับ คะแนนนำของกอนซาเลสจากที่เคยนำห่างๆ ตอนนี้เหลือแค่ 19 แต้มแล้วครับ นำอารอนคาเนตส่วนโมเรล่าที่ชนะก็กลับมาอยู่ในกลุ่มลุ้นแชมป์เต็มตัว ตามหลังอยู่ 35 แต้ม ก็ถือว่าก้อนหินก้อนนั้นเปลี่ยนโมเมนตัมไปเยอะเลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เอาละค่ะ มาถึงรุ่นใหญ่สุด MotoGP กันบ้าง
ครับผม
เปิดมานี่มาโกเบสคิที่คว้า pole กับอพิเลียออกนำไปก่อนเลย แต่มาร์คมาเกสบนดูคาตินี่ก็ไม่รอช้า แป๊บเดียวขึ้นมาอยู่อันดับ 2 แล้ว
ครับ เป็นการดวลกันที่น่าดูตั้งแต่ต้นเลย เบสกินำได้นานมากนะ ตั้ง 19 รอบ
นานจริง ๆ ค่ะ แสดงว่าอพิเลียพัฒนามาดีมาก
ใช่ครับ แต่ดูเหมือนว่ามาเกสเขาเล่นเกมยาวกว่า เขาคุมยางอยู่ข้างหลัง รอจังหวะ
แล้วจังหวะนั้นก็มาถึง
ครับ รอบที่ 20 โค้งหนึ่ง จังหวะเสียบของมาเกสคือเด็ดขาดมาก แซงขึ้นนำได้สำเร็จ หลังจากนั้นก็ควบคุมสถานการณ์ได้หมด
ในที่สุดมาเกสก็ทำได้ ชนะที่เรดบูลริงเป็นครั้งแรก ทำลายอาถรรพ์สนามนี้ลงได้สักที
ใช่ครับ เป็นชัยชนะที่เขารอคอยมันนานมากจริง ๆ ดูสีหน้าตอนเข้าเส้นชัยนี่คือบ่งบอกเลยว่า ปลดปล่อยมาก
แต่คนที่เกือบจะขโมยซีนในช่วงท้ายนี่สิคะ สุดยอดมาก เฟอร์มิน อัลเดเกอร์
ๆ โอ้โห อันนี้ต้องพูดถึงเลย rookie จากเกรซินีดูคาติที่ใช้รถสเปคปีที่แล้วนะ GP24
ใช่ค่ะ จากอันดับ 6 ไล่แซงแบบดุดันมาก ทั้งอคอสตาทั้งเบสคีโดนหมดเลย
แล้วขึ้นมาจบอันดับ 2 เป็นผลงานดีที่สุดของเขาใน MotoGP ด้วย ที่สำคัญคือ pace ช่วงท้ายนี่เร็วกว่ามาเกสบางช่วงถึงครึ่งวินาที
เหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ แล้วเสียงจากโพเดียมเป็นไงบ้างคะ3คนนี้
ก็มาเกสบอกเลยว่า มีความสุขที่สุดกับชัยชนะแรกที่นี่ ส่วนอัลเดเกอร์ก็อุทิศผลงานนี้กับบอคาโกเมส แล้วก็เปาอัลซีนาสองคนที่เขาสนิทที่เสียไป ส่วนเบเซ่เคคีก็บอกว่าภูมิใจนะที่นำได้นาน พิสูจน์ว่าอภิเลียกับตัวเขาทำงานกันมาถูกทางแล้ว แล้วก็แอบบอกด้วยว่ามีรอสซี่กับสโตเนอร์คอยช่วยอยู่เบื้องหลัง
อ๋อ มีตำนานคอยหนุนหลังนี่เอง แต่ในวันที่คนอื่นสมหวัง อดีตแชมป์โลกสองคนล่าสุดนี่สิคะ ดูจะเจอเรื่องยาก
ครับ มันเป็นภาพที่ตรงกันข้ามกันเลย คอเก้มาตินแชมป์ปี 2024 พลาดล้มไปเอง
เกิดอะไรขึ้นคะ
เจ้าตัวยอมรับว่าพลาดเอง รีบร้อนอยากจะสู้ช่วงแรกมากไปหน่อย บวกกับยังขาดประสบการณ์กับรถอพิเลีย หลังเพิ่งหายเจ็บกลับมา
ส่วนเปโก้บัญญายาแชมป์ 2023 นี่ ดูอาการหนักเลยนะคะ
หนักมากครับ จบแค่อันดับ 8 ตามหลังมาเกสตั้ง 12 วินาที แล้วที่ช็อกกว่าคือ เวลาต่อรอบของเขา ช้ากว่าเวลาที่ตัวเองทำไว้ตอนชนะที่นี่ปีที่แล้วถึง 12 วินาที
12 วินาที เยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ เจ้าตัวให้สัมภาษณ์หลังแข่งนี้คือแบบพูดไม่ออก บอกว่ามันแปลกมาก ยากจะอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถ
มันดูเหมือนไม่ใช่แค่ฟอร์มตกธรรมดาแล้วนะคะ เหมือนมีปัญหาอะไรที่ลึกกว่านั้นกับรถ GP25 หรือเปล่า
ผมก็คิดแบบนั้นครับ มันเหมือนเป็นวิกฤตความเข้าใจหรือความเชื่อมั่นกับตัวรถไปแล้ว ชัยชนะของมาเกสมันยิ่งตอกย้ำว่า GP25 เนี่ยมีศักยภาพสูงมาก แต่คนที่ดึงมันออกมาได้ดีที่สุดตอนนี้คือมาเกส ไม่ใช่บัญญาญาแล้วพอยิ่งเห็นอัลดิเกอร์ขี่ GP24 ได้โหดขนาดนั้น มันยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้เปโก้ไปอีก ว่าพรสวรรค์ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญ
ภาพตอนนี้เลยกลายเป็นว่ามาเกสคือเบอร์หนึ่งของดูคาติแบบชัดเจน
ชัดเจนครับ มาเกสคือมือหนึ่ง เปโก้กำลังวิกฤต แล้วก็มีอัลเดเกอร์เป็นอนาคตที่จ่อขึ้นมาแล้ว
สรุปภาพรวมทั้งหมดของสุดสัปดาห์นี้ชัยชนะของมาเกสก็แทบจะการันตีแชมป์โลกสมัยที่ 9 แล้วนะคะ คะแนนนำ142 แต้มแล้ว
ครับ โอกาสที่คนอื่นจะไล่ทันนี่น้อยมากแล้วจริง
ส่วนโมโต2นี่ดราม่าจัดๆ ต้องไปลุ้นกันต่อยาวๆเลยโมโต3ปิเกรัสก็เริ่มกดดันผู้นำได้มากขึ้น
ๆ ครับผม ทุกรุ่นมีเรื่องราวของตัวเองจริง
แล้วมองไปสนามหน้าที่ฮังการีล่ะคะ มีประเด็นอะไรน่าจับตาเป็นพิเศษไหม
ๆ ผมว่าคำถามสำคัญตอนนี้ อาจจะไม่ใช่ว่าใครจะหยุดมาเกสได้แล้วล่ะครับ แต่มันคือคำถามที่ว่าเปโก้บัญญาเนี่ย เขาจะกู้วิกฤตศรัทธาของตัวเอง แล้วก็หาทางจูนกับรถ GP25 กลับมาได้หรือเปล่า หรือว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงลำดับชั้นในดูคาติแบบถาวรจริง ๆ โดยมีดาวรุ่งอย่างอัลเดเกรอกเสียบอยู่ อันนี้น่าติดตามมากครับ
น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ ต้องรอดูกันต่อไป ขอบคุณสำหรับบทวิเคราะห์เจาะลึกวันนี้นะคะ
ยินดีครับผม
สำหรับ Deep Dive วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Motosport AI ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ